และพวกกูเฟี้ยวประหลาดที่กูไม่เสียสักอย่างและมึงจำไว้ไอ้น้องพวกกูคือสวยไอ้สัส
เขาบอกเขามีห้าคนวันเนี้ย
มายังครับมาเยอะยัง
นี่ก็มีประมาณแค่นี้ครับพี่มีแค่นี้ครับ
อืมจำได้ไหมเรื่องเรื่องอะไรที่ที่คุยกันวันนั้นครับจำได้ไหม
อ๋อจำได้ครับจำได้
จำได้
ครับ
มีเรื่องอะไรบ้างทวนให้ฟังหน่อยได้ปะ
ก็ที่บอกให้ผมไปรวมกับห้าพยัคฆ์
อ่าเรื่องนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งหมายถึงว่าเรื่องเรื่องที่พวกผมโดนอะพวกผมโดนชนอะ
อ๋อ
จำได้ไหมว่าใครชน
จำไม่ได้ครับเพราะว่า
รู้ไหมรู้ไหมรู้ไหมว่าใครชน
ไม่ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ใช่ไหม
ช่วงหาบ้านผมแบบก็ชนกันบ่อยอะครับแต่ผมก็ขอโทษกันตลอด
ขอโทษคนอื่นหรือเปล่าไม่ได้ขอโทษเคสหรือเปล่า
ขอโทษทุกคนเลยครับพี่ที่ชนอะ
อืม
มาถึงแบบ
แต่ผมโดนที่ผมไม่ได้โดนขอโทษอะดิประเด็นนะครับมันมันเรื่องมันเกิดไปแล้วอะ
ไม่ได้ยิน
ครับ
ครับก็พร้อมเล่นไหม
ไม่ไม่ไม่ครับพี่ยัง
ไม่พร้อมใช่ไหมครับไม่พร้อมก็ เค เค Stone ห้าพัน
เค เค Stone อย่างเดียวเลยเหรอครับพี่ห้าพัน
ใช่ครับเอาแค่ เค Stone อย่างเดียว
ได้น้อยไปป่ะครับเขาเหมือนเขาถามว่าอยากมีเพิ่มแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่ครับนี้ลดลดได้สักแบบนิดนึงไหมครับแบบนิดนึงอ่ะ
รถรถเหรอครับ
ใช่ครับ
อ่างั้นงั้นเป็นรถสองคันก็ได้แท็กสองคัน
ไม่ไม่หมายถึงรถรถของครับพี่ไม่ใช่รถยนต์ครับ
ก็น่าลดให้ครับแท็กสองคัน เค Stone หายากเอาแท็กมาเลยตอนนี้เลยพร้อมโอน
งั้นงั้น เค เค Stone ก็ได้ครับ
ครับนัดวันเลย
เรื่องเรื่องวันขอขอขอคุยกันแป๊บนึงได้ไหมครับ
ได้ครับได้
โอเคครับ
นะ
ได้ได้
มัน
มีคดี
อ่าผมขอเป็นวันที่ยี่สิบห้าได้ไหมครับก่อนรีเที่ยงคืน
ที่ยี่สิบห้าเลยเหรอ
ครับ
นานไปครับนานไปสิบกว่าวันเลยอะ
อ่าถ้างั้นวันที่ยี่สิบได้ไหม
ยี่สิบ
เก้าเก้าวันนะครับพี่
เก้าวัน
ก็ครับ
เอารถค้ำไว้แท็กค้ำไว้คันหนึ่ง
ค่ารอไปเลยครับบอสไหนๆก็รอนาน
แท็กก็ได้ครับค้ำไว้ก็ได้ผมไม่เอา เค เค มาจ่ายก็ผมก็ให้แท็กคืน
อ๋อตอนนี้คนที่ถือแท็กไม่อยู่ครับแท็กแก๊งผมมีแค่คันเดียว
เย้
เอาเป็นรถคุณปู่ได้ไหมครับ
ได้ครับ บัตรโอนมีในบ้านมีปะ
พี่ยูกิพี่
เอาอันนี้จริงดิ
อ๋อคิดได้ไหมไม่คิดเดี๋ยวผมคิดให้ก็ได้
เอา เอาเอาเอาแบบแต่งเต็มใช่ไหมพี่
ได้ครับ
พี่ยูกิพี่
เออกูก็ได้
ได้ครับได้ครับได้รถคุณปู่ได้ครับ
ครับ ไปบัตร
ไปซื้อบัตร
โอนมีปะ
มีอ่าต้องไปซื้อครับพี่
ไม่ในบ้านอะมีปะ
มีมีมี
มีครับมีครับมีครับ
บัตรโอนมีพร้อมครับ
อ๋อโอเคครับ
จะขี่ไปเบิกไว้ก็ได้ เบิกไว้นี่ไม่ได้นะ
เอารถมา
บอกตามหาคนหายรอบนี้ไม่มาไอ้เหี้ยไอ้คนชอบโพสต์แหลมๆอะที่ไหนวะ
เฮ้ยเจะได้
คุณปู่พอดีเลยพี่ดีจังไหน
บอสจะให้ให้เขามาที่นี่หรือว่าเราไปเอาที่นู่น
ก็ที่นี่แหละครับที่นี่แหละ
โอเค
โอนให้เห็นไปเลย
คนโพสต์นะครับบอสผมอุตส่าห์โพสต์ไปแล้ว
คนหายอะไรครับคนหายพวกโพส
คนที่ชอบแซะครับใช่ครับ
แจ้เหรอ มันปลอมไม่ได้แล้วไง <laughs> มันปลอมไม่ได้แล้ว
สงสัยลืมตัว
บอสเข้ามาแล้วประเทศแล้ว
โอเคจัดการเลยครับจัดการเลยลุงเคลียร์เลย
จะได้
เรื่องรถลุงเคลียร์เลยลุงเป็นเท่าแก่อะลุงเคลียร์เลยเรื่องรถผมจัดการให้ลุงจัดการ
จัดการ
โคตรเท่อะคันนี้สีด
ลุงสอนเขาหน่อยดิว่าให้เขาเลิกแบบว่าทำไม่ดีอะทำตัวไม่ดีอะลุงสอนเขาหน่อยดิพวกพวกนั้นอะเขาน่าจะไม่ค่อยรู้อะ
ได้ได้เราชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรครับ
ชื่อปอนดีเซล่า
ปอนใช่ไหม
ได้ครับ
ต้องต้องมีนามสกุลด้วยปอนดีเซล่า
ปอนปอนเฉยๆก็ได้ครับพี่ปอนเฉยๆครับ
อ๋อ เออ
แล้วเอาเอาเบอร์ใช่ไหม
บอสเทคฟอร์ม
เอาเบอร์ไว้
เจ็ดเจ็ดแปดสอง
ไม่เอาเบอร์พี่ไปเดี๋ยว
อ๋อ
หกสามเจ็ดศูนย์สามทักมา
ร้านไม่ยังร้านร้าน
พี่พี่ชื่ออะไร
ชื่อโฟครับ
ได้มานะผม
อันนี้เราเป็นคนตัดสินใจได้เลย
<laughs> มันไม่มีใครอยู่แล้วครับพี่วันนี้วันวันพักครับ
อ๋อ ไม่ไม่ใช่อะไรพี่อยากบอกว่า
คือจบไปแล้วเหรอ
คุยกันกันเองในแก๊งด้วยนะเว้ยอย่าหาเรื่องเข้ากันเองอ่ะ
ทักบอกสิบทิศละ
เข้าใจปะเนี่ย
ไม่ฟัง ไม่
คือยังไงนะครับ
อยู่พี่จบอยู่
ขอฟังอยู่
คือบางเรื่องอ่ะมึงทำกับคนอื่นได้แต่ทำกับกูไม่ได้มันแปลก
อ๋อเข้าใจ
มานี่มามามาคุยปั๊มน้ำมันมามาคุยตรงนี้มาเขาผ่าน
คือกูก็ไม่อยากอะไรกับแก๊งนะเว้ย
ครับ
เออมึงไปคุยกัน
เรื่อง คำพงคำพูดก็สอนเขาหน่อยลุงน่าจะไม่รู้
มึงก็ใจเย็นๆอ่ะมึงคิดกันด้วยมึงห้ามเพื่อนกันด้วยดิ
แต่แต่แต่เรื่องที่ชนแล้วขอโทษผมขอโทษกันจริงๆนะครับพี่ไม่ไม่มีใครไม่ขอโทษเลยนะครับ
แต่เรื่องคำพูด
ผมโดนจริงๆผมโดนนะผมจะโกหกทำไมเนี่ยผมหัวหน้าหัวหน้าแก๊งนะเนี่ย
ไม่มีใครอยากกด
ผมโดนจริง
บอสกูโดนอ่ะไม่งั้นมันไม่เกิดหรอก
โอเคครับขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ดี
เออลองไปคุยกันขออย่างเดียวอย่ามีรอบหน้าถ้ารอบหน้าหนักนะ
ได้ครับพี่
ลุงสอนกูให้มาสอนไม่ใช่มาให้ครู
ขอโทษ
เขาลุง
พี่ขอโทษครับขอโทษครับพี่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเนี่ยลุงบอกเขาเรื่อง
พี่พี่พี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อชื่อกระหล่ำครับชื่อกระหล่ำบอกเขาเรื่องคำพูดหน่อยลุงให้เขาแบบทำให้เขาอยู่เป็นอ่ะให้เขาอยู่เป็นอ่ะดีเซล่าผมว่าน่าจะไม่รู้อะไรเยอะน่าจะเก่งกันแหละอ่ะเก่งผมเข้าใจดีเซล่า
คือ กูยอมรับเรื่องอ่ะเออฝีมือ
เก่ง
แต่มึงอาจจะตามของเขาแต่มึงก็รู้สถานะตัวเองมึงก็ต้องใจเย็นๆแล้วมึงก็ต้องพูดดีๆกับคนอื่นไป
โอเคครับ
อืมบอกเพื่อนมึงแหละกูว่ามึงอะไม่น่าใช่แล้วปอนมึงอะพูดดีแต่กับเพื่อนมึงอะต้องกำชับดีๆนะเว้ย
โอเคครับพี่จะพยายามบอกบอกทุกคนเลยครับ
ไม่คือคือคือต้องต้องบอกต้องบอกไม่ใช่พยายามต้องบอกคือมันไม่อาจจะไม่ได้โดนแค่แก๊งผมโดนแก๊งอื่นอะไรเงี้ยคุณไปพูดคุณไปทำตัวแบบ
เออ
ธรรมชาติของคุณแหละแต่ว่ามันไม่เข้าตาคนอื่นมันก็อาจจะโดนไงเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับ
ใช่ใช่
สองอาทิตย์สองแก๊งเนี้ยมึงไหวเหรอของมึงหายหมดนะกูบอกเลย
สิบทิศสิบทิศไปจบอะไรใช่ป่ะ
เออนั่นแหละก็เรื่องคำพูดนั่นแหละ
มันจะได้โตแล้วมาเล่นด้วยกันครับไม่ใช่อะไร
โอเคโอเคครับ
อืมอืม
แต่ถ้าไม่หยุดก็เนี่ยโดนผมก่อนเนี่ยอันดับแรกเลยรอบหน้าไม่หยุดอ่ะ
โอเคครับ
พี่ยังไม่เกณฑ์นะพี่
เจอกันปอน
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
เจอกันครับ
ว่างอยู่อ่ะ
ลุงหมูมาแล้วมั้ง
ลุงอันนี้คือสอนเขาใช่ไหมเนี่ย
ก็นี่ทั้งสอนกับบอส
ขู่
คำคมเลยคำคมอ่ะคำคมอ่ะ
ก็ขู่แหละมันก็เชิงขู่แหละบอสอ่ะมันสอนยากอ่ะ
เอาไปใช้เลยน้อง
เด็กถ้ามันรู้ด้วยตัวมันเองมันคงไม่เป็นแบบนี้อะบอส
ไอ้บ้านเรามีเสาหลักด้วย
เขาคิดเหมือนกันว่าแบบอยากตบพวกมึงอะไรเงี้ย
เออในใจเขาอาจจะบอกว่าแบบ
เสาหลักบ้าน
มึงแก่แน่ทำมาทรงสอน
ไม่ก็อยากให้อยากให้เขารู้ว่าผมไม่ได้อะไรเขานะอยากให้เขาปรับปรุงตัวถ้ามึงปรับปรุงตัวกูไม่ได้อะไรอะไรเข้าใจปะเออไม่ไม่ไม่ได้แบบแค้นเขาไม่ได้เกลียดเขาอะ
อันนี้หมด
อยากให้เขาแบบว่าอยู่เป็นแล้วแบบเล่นด้วยกันอะมันเก่งอะอีเดต้ามันเก่งแต่แบบยังยังยังขาดเรื่องนี้อยู่
วางตัวเนาะผมว่าวางตัวยังไม่ค่อยดีแต่